สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในช่วงโค้งสุดท้ายเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซด์โค้งใน Facebook ใน TikTok และก็ในช่องทางเว็บไซต์ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุกช่องทางนะครับที่ดูคิดไซด์โค้งมาโดยตลอดและก็นี่ครับเมื่อเรามีคนดูเสร็จปั๊บสปอนเซอร์เข้าก็หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยที่เห็นความสำคัญของวงการฟุตบอลไทยเกรนเน่นะครับยังคงอยู่กับเราแล้วก็วันนี้ครับสามรสชาตินะครับของกราโนล่า Naked Bar นะครับก็วันนั้นแนะนำไปแล้วเนี่ยผมแนะนำเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะครับจริงๆสีแดงเนี่ยก็แอบไปลองชิมมาแล้วก็เป็นหนึ่งรสชาติที่เออถั่วเน้นๆไม่แตกต่างจากสีเขียวนี่เลยนะครับยังไงฝากซื้อกันด้วยอันละสิบห้าบาทนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ว่าแล้วก็เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยไปซื้อมาสิบห้าบาทนี่ไซส์แค่นี้เอง ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับติดใส่กระเป๋า เวลา ขับรถระหว่างทางนั่งรถประจำทางอยู่รถไฟฟ้าแกะกินได้นะครับนี่ผมแกะให้ดูเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็อยากจะลองนะ นี่ชิ้นเท่านี้เองแต่เวลากินเนี่ย เดี๋ยวมันจะเหนียวมือก็ใส่อย่างนี้ไปนะครับแล้วก็พันแล้วก็กิน ไม่เหนียวนะครับคือมันหนึบเนี่ยดึงได้ เห็นไหม ดึงได้ อืม ถ้า ใส่ช็อกโกแลตเกลือนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับสิบห้าบาท ได้ คุณค่าทางอาหารนะครับเป็นธัญพืช แล้วก็ให้โปรตีนด้วยเหมาะกับสายออกกำลังกาย ช่วงนี้ผมเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วแต่ว่าอาจจะเล่น bodyweight คนเดียวอันนี้เหมาะสมมากนะครับติดไว้ โปรตีนเน้นๆเลยสี่กรัมห้ากรัมไม่น้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะกินโปรตีนยี่สิบห้ากรัมเนี่ย คุณต้องกินอกไก่มันสองขีดเผลอๆได้ไม่ถึงด้วยแต่เนี้ย กินตัดเลี่ยนเพราะว่ากินอกไก่โอ้โหกว่าจะกินได้แต่ละคำยากอันนี้ติดไว้นะครับเช้าเย็นได้แล้ว โปรตีนสิบกรัมแล้วก็ไปหากินอาหารหลักเขาด้วยแล้วไปกินพวกโปรตีนอื่นด้วยนี่เดี๋ยว เกรนเน่เขาทำโปรตีนด้วยในอนาคตเผื่อจะได้เป็นลูกค้าของเกรนเน่นะครับยาวๆไปเพราะว่าเขาสนับสนุนฟุตบอลไทยนะเขาชอบอยู่แล้วนะครับอ้าวพูดถึงสปอนเซอร์ใจดีปุ๊บก็แน่นอนครับเราก็นำข่าวสารดีมาฝากของทีมชาติไทยวันนี้เป็นเรื่องอะไรไปติดตามกันครับ
ง่วง ซึมอยู่
สดชื่นจริงเปล่า อือหือ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ต กราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเอง เซเว่น อีเลฟเว่น สิบห้า บาท ขายแล้ว ซื้อหรือยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีก ไปซื้อสิ มาตามกันต่อนะครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อวานเนี่ยมีการปล่อยให้นักกีฬาพักเต็มที่เลยจะได้ฟื้นฟูร่างกาย โดยการกลับมาซ้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบิวอัพพละกำลัง แล้วก็แก้ไขเรื่องของการยืนตำแหน่งของนักเตะเป็นหลัก โดยมองจากความผิดพลาดจากเกมที่พบกับทีมชาติจีน ส่วนก่อนการซ้อมเนี่ยปฏิวัติคำใหม่ที่โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมกับจีนก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้เจ็บอะไรมากนะครับ และก็น่าจะกลับมาลงสนามในเกมนัดต่อไปกับสิงคโปร์ได้ เสียดายมากกับเกมนัดก่อนที่ไม่ชนะจีนแต่ก็โอเคที่ได้แต้มกลับมา ส่วนกับสรานนท์อนุอินทร์ก็มีการคุยกันแล้ว แล้วก็มองว่าโอเนี่ยไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยนะครับ แม้ว่าจังหวะในการเปลี่ยนตัวลงไปทันทีจะเสียประตูจากการป้องกันลูกตั้งเตะ แต่มันก็เป็นจังหวะของฟุตบอล ตอนนี้ทุกคนมุ่งสมาธิไปที่การเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้ ส่วนกฤษดากาแมนครับที่มีโอกาสลงเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งกองหลังในเกมกับจีนก็บอกว่าเสียดายที่ทีมไม่ได้สามแต้มตามเป้าหมาย แต่ก็พยายามนำข้อผิดพลาดมาแก้ไขแล้วก็จะเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้ ในการซ้อมเนี่ยนะครับไทยก็ยังได้ฟิตเนสโค้ชเข้ามาเสริมทีมโดยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ นั่นคือมาซายะซากิฮานะ ซึ่งทำงานอยู่เบื้องหลังทัพช้างศึกมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยปรากฏตัวกับทีมเลย หลายคนก็มองว่าเป็นคนญี่ปุ่นทั่วไป แต่พอไปเปิดโปรไฟล์ดูครับ ประสบการณ์สุดยอดนะครับ ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเคยเป็นฟิตเนสโค้ชให้กับทีมชาติเยอรมันในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ในตอนนั้นเนี่ยมีโยอาคิมเลิฟเป็นโค้ช และก็ตัวเขาเนี่ยมีส่วนช่วยอินซีเล็กคว้าตำแหน่งรองแชมป์ยูโร สองพันแปด หลังจากที่แพ้สเปนในเกมนัดชิง และก็ตามในบอลโลก สองพันสิบ ที่คว้าอันดับสาม หลังจากรอบรองชนะเลิศแพ้สเปน และก็ไปชนะอุรุกวัยในเกมนัดชิงที่สาม ซึ่งนักเตะในทีมยุคนั้นก็มีมานูเอล นอยเออร์ มัสฮุมเมล บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ โทนี่ โครส และก็มิโรสลาฟ โครเซ่ หลังจากแยกทางกับเยอรมันนะครับ เขาไปทำงานที่อเมริกาต่อ ก็ตามเยอร์เกน คลินส์มัน อดีตกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ ไปอยู่ที่นั่น ห้า ปีกว่า ร่วมงานกับทางบรูซอารีนาด้วยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองได้ไปทำงานกับบริษัท Exor ที่เป็นองค์กรด้านการพัฒนาสมรรถภาพร่างกายชั้นนำในอเมริกา ซึ่งซากิฮานะไม่ได้ดูแลเพียงแค่นักบอลนะครับ เขายังดูแลนักกีฬาประเภทอื่นด้วยทั้งอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล เอ็น เอช แอล หรือว่าฮอกกี้น้ำแข็ง เอ็ม แอล บี หรือว่าเบสบอล โดยมีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ที่เมืองฟีนิกซ์ในรัฐอาริโซนาของอเมริกา สุดท้ายเนี่ยก็กลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เป็นฟิตเนสโค้ชให้กับทีมดังอย่างวิสเซลโกเบ ก่อนจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการฝ่ายฟอร์มการเล่น ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ เอฟ ซี อิมาบาริ ต่อด้วยเจ้อเจียง เอฟ ซี จากจีน และก็ล่าสุดครับ มาทำงานกับทีมชาติไทย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ควบตำแหน่งที่ปรึกษาด้านสมรรถภาพร่างกายของสโมสรคาชิมะแอนเลอร์ด้วย ซึ่งการทำงานส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ทีมงานเราไปสังเกตเนี่ย เขาจะเน้นเจาะจงจุดเฉพาะที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแบบองค์รวมทุกด้านเป็นอันดับแรกก่อน ขั้นต่อมาคือการใช้เวลาพัฒนาร่างกายผ่านกิจกรรมการออกกำลังกายตามโปรแกรมที่กำหนด และก็จะมีการสกรีนร่างกายก่อน แล้วค่อยสร้างโปรแกรมที่จำเป็นให้เหมาะสมกับกีฬาแต่ละชนิดด้วย กระตุ้นกล้ามเนื้อมัดที่จำเป็นให้ได้ใช้งาน แล้วก็พอใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับ เกิดความล้าสะสม ความเจ็บปวดจะลดลงและเกิดเป็นความเคยชิน ซึ่งศักยภาพเพิ่มขึ้นในการใช้ร่างกาย มันจะส่งผลต่อคุณภาพในเกมการแข่งขัน ซึ่งเป็นแนวทางหลักของทางฝั่งวิทยาศาสตร์การกีฬาในประเทศสหรัฐอเมริกา จุดเริ่มต้นการมาเป็นโค้ชฟิตเนส ของซากิฮานะเนี่ยมาจากการกลัวว่าการศึกษาในญี่ปุ่นที่เขาเรียนมา อาจจะเป็นโลกที่เรียนรู้จากมุมมองที่แคบเกินไป ก็เลยไปเรียนต่อที่อเมริกา แล้วระหว่างที่เล่นฟุตบอลให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาบาดเจ็บครับ ก็มีโค้ชฟิตเนสที่ช่วยดูแล แต่แรงบันดาลใจที่ได้มาคือการถ่ายทอดครับ โค้ชคนนั้นไม่ได้แค่รักษาเบื้องต้นหน้างาน แต่กลับอยู่กับเขาในช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายด้วยกัน กว่าที่ซากิฮานะจะมาถึงจุดนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีพรสวรรค์มาแต่แรกเริ่มนะครับ แต่ว่ามีความอดทนเพื่อเก็บประสบการณ์ งานของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมีตั้งแต่เซลล์ขายของในแผนก และก็นักศึกษาฝึกงานที่ไม่ได้เงินค่าตอบแทน พอได้เข้าองค์กรเกี่ยวกับการพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย ก็ได้ทำงานจิปาถะ ไล่ตั้งแต่การทำความสะอาด และก็อื่นๆเลยนะครับ ไล่มาทุกงาน แล้วก็ค่อยอาศัยศาสตร์แบบครูพักลักจำ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ก่อนจะได้เริ่มทำงานในสายงานที่ต้องการจริงๆ มาจนถึงวันนี้ด้วยคติประจำใจที่ว่าไม่เคยละทิ้งความฝันของตัวเอง คือเรื่องฟิตเนสเนี่ยนะครับ อิชิก็เคยให้สัมภาษณ์และมองว่านักเตะไทยเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เหมือนกัน หลังจากที่เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ที่เราแพ้ให้กับเกาหลีใต้ในเกมที่สอง ทั้งที่เกมแรกเนี่ยเราบุกไปเสมอมา แต่ว่านัดที่สองเนี่ยเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ แพ้คาราชมังไปศูนย์ต่อสาม เขามองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูหรือว่า recovery ไม่ทัน ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปบ่อยแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ให้ความสำคัญกับการเตะแบบติดๆกันในช่วงประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณภาพกล้ามเนื้อของนักกีฬาไทยถ้าเกิดไม่ได้ไปค้าแข้งในต่างประเทศคุณภาพเกมของไทยลีกไม่สามารถยกระดับทีมชาติไปให้ไกลกว่านี้ได้และมันก็มีส่วนกับเรื่องของการแผ่วปลายเหมือนในช่วงที่ผ่านมาอย่างเกมกับจีนเนี่ยเราก็มาโดนยิงในช่วงท้ายเกมเอาตรงๆนะครับพอเห็นโค้ชคนนี้ก็มองว่าเออเป็นเรื่องดีสำหรับทีมชาติเพราะว่าการเสริมจุดนี้มันเป็นจุดที่ยังขาดในสายตาผมเลยครับและแน่นอนตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อิชิจะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับคือเราอาจจะประทับใจภาพที่อิชิช่วยสตาฟโค้ชยกของวาง marker ทำอะไรทุกอย่างสูบบอลคนเดียวและก็ชื่นชมว่าโหวิถีญี่ปุ่นเนี่ยสุดยอดอย่างนู้นอย่างนี้คือมีความพยายามมีความจริงใจมีความจริงจังอยากจะทำฟุตบอลไทยอยากเข้ามาช่วยพัฒนาอันนี้คือเรื่องดีแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเขาเนี่ยมีโอกาสได้วางแผนแท็กติกแล้วก็พูดคุยกับนักเตะให้มากกว่านี้และเอาเวลาที่เป็นภาพที่เขาเดินทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยไปให้ผู้ช่วยโค้ชสักคนหนึ่งเข้ามาแบ่งเบาภาระซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือหน้าที่ของผู้ช่วยโค้ชครับแต่ว่าอิชิไม่มีผมไม่รู้ว่าติดเรื่องของงบประมาณหรือว่าอิชิเนี่ยอยากจะทำเองแต่วันนี้ครับฟุตบอลมันเปลี่ยนแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือคนเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีคนที่พร้อมจะทำงานร่วมกับเขาทำงานในแนวทางเดียวกับเขาและที่สำคัญอาจจะมีความคิดต่างในเรื่องของการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายในบางครั้งที่อิชิโลเลหรือว่าคิดมากจนเกินไปก็ควรมีคนมาช่วยในการ brainstorm ด้วยเหมือนสำนวนไทยที่บอกครับสองหัวดีกว่าหัวเดียวและก็ไม่ใช่เอาโค้ชในสไตล์ที่มาดูมาศึกษาแล้วก็ได้ครับพี่ดีครับผมนะครับไม่ใช่เอามาทำตามอิชิแต่ควรมีคนที่โอเคคิดแนวทางเดียวกันปฏิบัติตามได้ในบทบาทของผู้ช่วยแต่ในหน้างานเนี่ยควรจะเป็นคนช่วยขัดหรือว่าช่วยออกความคิดเห็นในสถานการณ์คับขันด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ย Facebook ของคุณนฤเบศแสงสว่างซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็ได้ชี้แจงเรื่องการจัดตัวรวมถึงการวิเคราะห์ต่างๆจากเกมกับจีนว่าพวกเขาเนี่ยได้สเกาจีนมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เห็นว่ามีความแข็งแรงโจมตีหลังลายได้ดีและก็เล่น transition ก็คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีทำให้โจทย์ของไทยคือการหากองหลังที่มีความคล่องตัวป้องกันเกมโต้กลับและก็ประกบตัวหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีเลยเป็นที่มาของการให้กฤษดากาแมนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งพวกเขาก็สเกาถูกเพราะจีนเนี่ยใช้ตัวรุกที่มีความเร็วสามคนหลังจากนั้นครึ่งหลังก็ส่งนักเตะตัวใหญ่ลงมาก็คิดเหมือนกันว่าจะส่งเอเลียสดอเลาะลงสนามแต่คนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอเลียสเจ็บหลังก่อนแข่งและก็มองว่าทีมเองเนี่ยรับมือกับลูกกลางอากาศได้ดีอยู่แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงภาพรวมนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เสียประตูจากลูกกลางอากาศจะเสียลูกเดียวก็คือจังหวะการป้องกันลูกฟรีคิกที่โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นั่นแหละครับและตั้งแต่วันแรกที่เก็บตัวเป้าหมายของทีมเนี่ยมองถึงสามคะแนนอิชิ ไม่ได้เล่น play safe เลยนะครับมีการซ้อมเกมรุกเยอะมากและเจอจุดอ่อนในเกมรับของจีนซึ่งทำให้ไทยเนี่ยสร้างโอกาสได้เยอะแต่สุดท้ายทำได้แค่ประตูเดียวทีมงานก็ยังเสียดายกับจังหวะเสียประตูจากลูกตั้งเตะส่วนการได้แต้มเดียวก็ถือว่าน่าพอใจแต่ก็ยังผิดหวังเพราะว่าตอนแรกต้องการเอาชนะซึ่งจริงๆแล้วโอกาสในการเข้ารอบก็ยังมองว่าก่อนหน้านี้มีเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ตอนนี้ทีมไทยในยุคของอิชิก็ทำมันมาจนมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่ผมเก็บมาฝากกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นในเกมกับสิงคโปร์ต่อนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรแบบนี้หรือเปล่าหลังจากจบเกมในมุมมองของทีมงานไปดูคู่แข่งกันบ้างครับสิงคโปร์ที่เราต้องเจอเนี่ยล่าสุดออกเดินทางมาถึงไทยแล้วหลังจากที่ได้พักมาเต็มๆโดยพวกเขาเนี่ยจะพักที่โรงแรมเรอเมริเดียนสุวรรณภูมิและซ้อมที่โรงแรมที่พักเลย ทีมชุดนี้ของซุตบุโอกุระต้องรอเช็คความฟิตของอิรฟานฟันดี้กองหลังที่มีปัญหาร่างกายไม่สมบูรณ์และก็ไม่มีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนของทีมชุดที่แพ้ให้กับเกาหลีใต้ ศูนย์ต่อเจ็ด อย่างที่ทราบกันนะครับสมาคมเองหลังจากที่บัตรขายหมดแล้วเนี่ยเหลือส่วนของสิงคโปร์ยังเปิดจำหน่ายอยู่ก็ยืนยันว่าจะมีการจัดกิจกรรมตั้งจอยักษ์ที่หน้าสนามราชมังคลาคือถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็สามารถติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากอยู่กับบรรยากาศใกล้ๆแต่เข้าสนามไม่ได้ก็ไปได้เลยนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสัญญาณก็จะเข้าเวลาตรงกันหนึ่งทุ่มก็คงมีกิจกรรมกันด้วยให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันก็ต้องมาดูนะครับว่าไทยจะเจาะสิงคโปร์เข้าไหมเพราะโจทย์ของเราคือต้องยิงประตูให้ได้อย่างน้อยขั้นต่ำสามลูกแต่ถ้าเกิดผลในคู่ของเกาหลีเนี่ยเขายิงทางฝั่งจีนได้เยอะเนี่ย งานเราก็ง่ายขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องยิงถึงสามลูกด้วยจะได้ทดสอบเกมรุกของอิชิอินะครับว่ามีความเฉียบคมใช้โอกาสไม่เปลืองหรือเปล่าหลังจากเกมก่อนหน้านี้กับจีนเนี่ยเอาตรงๆเราก็ได้จังหวะจากการเล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกคือสวนกลับได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำในการสร้างโอกาสแต่จังหวะจบสกอร์นี่แหละครับยังเป็นปัญหาของเราแต่โอกาสในเกมเจอสิงคโปร์เนี่ยมันเยอะแน่นอนเพราะสิงคโปร์ต้องรับนะครับเสียประตูให้ช้าที่สุดซึ่งสถานการณ์ตรงนี้มันอยู่ที่ความนิ่งของทีมไทยด้วยนะครับจะบอกว่าบอลแบเบอร์ก็คงไม่ใช่ชนะกันได้ไหมคำตอบคือชนะแต่โจทย์มันคือต้องยิงเยอะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันอิชิยังมีสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากแปดเกมแรกที่คุมทีมหลังจากชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอสี่แล้วก็แพ้สามคือถ้าเกิดจะเทียบกับกุนซือคนอื่นๆเนี่ยโอเคผลงานเนี่ยมันอาจจะดูแย่กว่าแม้แต่มาโน่โพกิ้งหรือว่าโกซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหรือแม้แต่มิรวันรายวัชหรือว่าอากิระนิชิโนะแต่ถ้าเกิดเราให้ความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยต้องดูว่าไอ้จำนวนตัวเลขสถิติที่กุนซือแต่ละคนทำไว้เนี่ยความเข้มข้นในเกมณช่วงเวลานั้นกับการออกสตาร์ททำหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติไทย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอยู่ในเวทีไหน อย่างถ้าเกิดมองของรายวัชเนี่ยเป็นบอลโลกรอบคัดเลือกตอนออกสตาร์ทมานิชิโนะก็เหมือนกัน แต่โค้ชซิโก้เนี่ยเริ่มต้นจากระดับอาเซียนเช่นเดียวกับมาโนโพกิ้งดังนั้นมันก็วัดกันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือณวันนี้ครับจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบอยู่ที่เกาหลีใต้และก็เราเลยนะครับ จะจัดการคู่แข่งยังไง ซึ่งมาถึงตรงนี้จะบอกว่าไม่มีความหวังไม่ได้ก็ต้องเชียร์ไทยให้สุดเสียงแล้วครับ ปิดท้ายที่จีนกันบ้าง หลังจากพวกเขาเสมอกับเราไปเดินทางถึงเกาหลีใต้แล้ว และก็มีข่าวร้ายเพิ่มเติม หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยอารันคาวานโยหรือว่าอาหลานที่บาดเจ็บถอนตัวไป ล่าสุดอูเลยครับที่ติดโทษแบนก็ต้องไปฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เซี่ยงไฮ้คืออาการเจ็บของเขาเนี่ยติดตัวมาตั้งแต่สมัยเล่นที่สเปนกับเอสปันยอลและก็ไปลงสนามกับทางช่างไห่พอร์ตเนี่ยต้องถนอมการใช้งานตัวเขาอย่างมาก ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลงเจอเกาหลีใต้ได้ไหม ทั้งที่พ้นโทษแบนมาแล้ว ขณะที่เฟร์นันดินโยหรือว่าเฟยหนานตัว ก็กำลังเสียความมั่นใจหลังพลาดจุดโทษ และต้องรอเช็คผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างหวังต้าเลยนะครับ และก็มีทางหวังเจิ้นอ้าวแบ็คขวาในเกมกับทีมไทย และก็มีทางจางยู่หนิงกองหน้าจากปักกิ่งโกอันที่ลงไปเป็นสำรองในเกมกับทัพช้างศึก คือจีนเองเนี่ยก็ยั่วพอสมควรจากการใช้ร่างกายหนักบดใส่ทีมไทย พอไม่ได้ผลการแข่งขันคือชนะเนี่ยพวกเขาก็หมดอะไรตายอยากเหมือนกัน แล้วก็คิดว่านัดนี้นะครับต้องใส่สุดกำลังเอาผู้เล่นที่เล่นเกมรับดีที่สุดลงไปป้องกันเกาหลีใต้ เพื่อเอาผลเสมอให้ได้เช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งฝากกด Subscribe สักรอบหนึ่งทาง YouTube นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับเรา ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน กว่าๆก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับมันก็จะครบ สามแสน sub ที่ผมต้องการสักทีหนึ่งวันนี้เราเดินหน้ามาถึง สี่ ปีแล้วนะครับจริงๆตั้งใจเนี่ยปีละแสน sub อย่างที่เคยบอกไปหลายคนคงจะคิดนะครับว่าเฮ้ยเราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ไงแต่ผมก็เห็นว่าช่องที่เขาเป็นล้าน sub เนี่ยเฮ้ยเขาทำกันได้เราต้องทำได้เหมือนกันเฮ้ยคนดูบอลมันต้องมีมากกว่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมซื้อสินค้า Grainey กันด้วยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ Shopee นะครับเลือกได้เลยทั้งออนไลน์หรือว่าจะไปที่หน้าร้านก็ได้ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับรสชาติแบบนี้สามอันลองเลยนะครับหลากหลายอารมณ์อยู่ที่คุณชอบแต่ว่าเป็นเมนูที่ดีมากๆนะครับเพื่อสุขภาพอ่าและก็เป็นโปรตีนที่ได้แบบเน้นๆของจริงนักกีฬาหลายทีมก็กินกันนะครับรับประกัน confirm ว่าดีมากสำหรับทาง Grainey เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ